ฉลองพุทธชยันตี ฉลอง 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้
เนื่องในโอกาสพุทธชยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า วัดป่าเรียน ตำบลตลิ่งชัน อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีมหากุศล เททองหล่อรูปเหมือน พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ พ่อท่านวิน จิตตคุโน สองอริยสงฆ์แห่งแผ่นดิน
ในชาติประสูติท้ายของพระเวสสันดรองค์พระ
ฟังเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก บวชชีพราหมณ์ ถวายเป็นพุทธบูชา ระหว่างวันที่ 15 ถึง 22 กรกฎาคม 2555
และใจ หนทางดับทุกข์
กำหนดการวันที่ 15 กรกฎาคม เวลา 9 นาฬิกา บวชชีพราหมณ์ และเริ่มปฏิบัติธรรมถวายเป็นพุทธบูชา วันที่ 19 กรกฎาคม ฟังเทศมหาชาติตลอดทั้งวันทั้งคืน วันที่ 20 กรกฎาคม เวลา 10:15 น.เททองหล่อรูปเหมือน พ่อท่านขาย วาจาสิทธิ์ พ่อท่านวิน จิตตคุโน วันที่ 22 กรกฎาคม คณะชีพราหมณ์ลาศีล สมเด็จพระพุทธาจารย์ ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ทรงเมตตาอธิษฐานจิตชนวนมวลสาร มีกาชาดการกุศลทุกวัน สอบถามเพิ่มเติมโทร 087 277 4731
และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปีมหามงคล 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจจะก้าวตาม